ก็ตรงนี้เป็นหน้าเว็บนะฮะคืออ่ามันออกแบบสำหรับเปิดในมือถือเนาะก็หน้าแรกก็ล็อกอินเข้าไป มันจะมีเมนู ที่ต้องเซตก็คือ ชื่อลูกค้าว่าต้องการให้ชื่ออะไรบิลของใคร เซตไปก่อนเป็น master บัญชีเจ้ามืออันนี้ไว้ส่งต่อนะฮะไว้ส่งเฮียเก่งเฮียชัยอะไรก็ว่าไป อ่าแล้วก็ มี เดี๋ยวนะอันนี้รายชื่อลูกค้าอ่ะเมื่อกี้เป็นบัญชี บัญชีลูกค้าหมายความว่าสรุปเงินว่า อ่าตอนนี้ใครค้างเท่าไหร่ อ่าประมาณนี้ แล้วก็ อ่ะก็เวลาเซตวันก็มาเพิ่มวันหวยออกกันว่ามันออกหวยวันวันที่เท่าไหร่นะฮะ เอามาเซตเพิ่มตรงนี้ แล้ว พอมีวัน วันที่หวยออกใช่ไหมมีสองงวดสามงวด เราก็ อ่าไป แทงในงวดที่อันนี้ได้สมมุติเรามาซื้อให้ลูกค้านะปึ๊บขายหวยให้ลูกค้าเนี่ยลองเพิ่มไป มันก็เลือกชื่อลูกค้าอะไรเงี้ย ใช้ราคาของอะไร มันมีชุดราคาด้วยว่าชุดราคาสำหรับ จ่ายเต็มจ่ายเก้าสิบบาทอะไรก็ว่าไปก็มีสามตัวตรงสามอะไรก็ว่าไป ใส่ตัวเลข แล้วก็ซื้อเป็นเงินแล้วก็จ่ายไป ประมาณนี้มันก็จะเป็นบิลออกมา แล้วก็ ราคาหวยมาเซตตรงนี้นะเป็นชุดว่าราคาลดกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เซตได้ อ่าแล้วก็ ก็มีกราฟว่าเลขอะไรซื้อไป เงินเท่าไหร่แล้ว ประมาณนี้ ถ้าเกิดงวด ของเดือนสี่นะ ปีที่แล้ว ซื้อ ซื้อสองร้อยอ่าต้องบอกว่าขายร้อยซื้อสองร้อย ขายนี่เหมือนขายให้เจ้ามืออะไรประมาณนี้ส่งต่อตัดไปเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็วัน วันที่หวยออกก็มา ใส่เลข ว่างวดที่ออกอะเลขอะไร พอบันทึกเสร็จเนี่ย บันทึกตัวเลขที่ออกเสร็จกดคำนวณเงินเนี่ย บิลก็จะถูกคิดเป็นเงินหมดเลย บิลที่ซื้อมาไอ้ใครส่งโพยมาเท่าไหร่ก็คำนวณเงินก็ออกเป็นเงินรางวัลให้เลย มันก็จะไป สรุปที่บัญชีลูกค้า อะไรประมาณนี้ เนี่ยติดลบหนึ่งร้อยเนี่ยก็ต้องต้องจ่ายเงินให้เรา เอ้ยเราต้องจ่ายเงินให้ลูกค้า อันนี้จำไม่ค่อยได้นะมันนานแล้วเดี๋ยวเรา ถ้าจะใช้จริงก็มาทบทวนอีกที